สวัสดีค่ะ ชาวราศีธาตุน้ำนะคะ พี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก ชาวสปป.ลาว ชาวส่อง แล้วก็สวัสดีสมาชิกใหม่ด้วยนะคะ วันนี้อาจารย์ณรีเนี่ยก็จะมา ทำนายนะคะ ดวงความรักให้กับชาวธาตุน้ำนะคะ คนที่เกิดในธาตุน้ำนะคะ ก็คือราศี มีน กรกฎ แล้วก็พิจิกนะคะ ส่วนวันที่เดี๋ยวอาจารย์จะใส่ไว้ให้นะคะ ในช่องใต้ description นะคะ ช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ก็ ใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยร่วมกับหลักของการดูไพ่ทาโร่แบบตะวันตก เพราะฉะนั้นใครที่รู้ว่าลัคนาสถิตใน 3 ราศีนี้นะคะ มีนกรกฎพิจิกก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ เรื่องราวอาจจะเป็นดวงของคนส่วนใหญ่นะคะ อาจจะไม่ตรงกับทุกๆคนนะคะ เพราะนั้นก็โปรดดูอย่างมีวิจารณญาณค่ะ เอาละค่ะ มาดูกันนะคะว่าในเดือนธันวาคมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ชาวราศีธาตุน้ำจะมีเรื่องราวความรักเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้จะแบ่งเป็น3ความสัมพันธ์นะคะ ในคลิปนี้จะเป็นของคนโสดก่อนนะคะมาดูกันค่ะ คนโสดชาวธาตุน้ำนะคะ ขึ้นมาใบแรกเป็น3ถ้วยนะคะ ดูใบที่2นะคะ ใบที่2เป็น8ไม้เท้าค่ะ ใบที่3นะคะ เป็น The Moon ใบที่4เป็นไพ่ฤาษีค่ะ ใบที่5เป็น Lovers นะคะ ไพ่ความรักขึ้นมา ใบที่6นะคะ เป็นราชินีดาบ ใบที่7นะคะ 9ไม้เท้าค่ะ อาจารย์ต้องการทั้งหมด12ใบนะคะ ใบที่8 The Moon ค่ะ ไม่ใช่ The Moon 8ถ้วยค่ะ ยังไงกันนี้ <laughs> ต่อไปนะคะ 6ถ้วยค่ะ <laughs> ทำไมเป็นการขึ้นไพ่ที่แปลกมากเลยนะคะ กับอัศวินไม้เท้า Devil ค่ะ และ10ถ้วยค่ะ โอ้โห ทีนี้มาดูนะคะ มันค่อนข้างเป็นอะไรที่มีความตรงข้ามกันยังไงก็ไม่รู้นะคะ สำหรับความรักของคนโสดชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ของ3ถ้วยนะคะ 3ถ้วยตรงนี้อาจจะหมายถึงคนโสดที่โสดมาสักพัก โสดมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย อาจจะได้รับ การติดต่อจากคนรักเก่าก็ได้นะคะ เป็นรียูเนียน เป็นคนรักเก่าที่หวนคืนมานะคะ หรือคุณอาจจะรู้สึกดีๆกับเพื่อนร่วมงานนะคะ หลังจากที่เจอกันแล้วก็รู้สึกว่า มันทำงานด้วยกัน มันคลิกกัน มันเรียนด้วยกัน มันแบบว่าได้ช่วยเหลือกัน ได้เห็นความมีน้ำใจ ได้เห็นสิ่งดีๆของอีกฝ่ายที่หยิบยื่นให้กับเรานะคะ คุณอาจจะทำโครงการงานร่วมกันในโปรเจกต์อะไรบางอย่าง แล้วแบบว่ามันต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันเยอะนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่ามีความรู้สึกสนิทสนมเป็นพิเศษ มันเป็นโอกาสที่ทำให้ได้พูดคุย ได้เล่าเรื่องราวอะไรต่างๆในชีวิตของแต่ละคนเนี่ยแลกเปลี่ยนกันฟังนะคะ เราก็เลยเกิดเป็นความรู้สึกดีๆนะคะ เป็นความรักที่มีต่อกันขึ้น อาจจะโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะ เพราะนั้นเป็น2กรณีนี้ อาจจะเป็นรักเก่าหวนคืนนะคะ หรือพบรักกับคนที่เรียนด้วยกัน ทำงานด้วยกันนะคะ หรือว่ามีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ ในช่วงเวลาหนึ่งเรารู้สึกดีๆต่อกันตรงนี้ก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ 8ถ้วยนะ 8ถ้วยดูเหมือนจะดีเลยอะนะคะ ดูเหมือนจะดีเลย แต่ว่ามันมี The Moon เข้ามาด้วยนะคะ เพราะนั้นตรงเนี้ยต้องระวังต้องคอยเช็คให้ดีนะคะ 8ไม้เท้านะคะกับ The Moon ว่า คนที่เรากำลังรู้สึกดีด้วย กำลังเหมือนกับว่าความรักจะเป็นไปด้วยดีตรงเนี้ย เขาเลิกรากับแฟนเก่าเขาหรือยังนะคะ เพราะนั้นตรงเนี้ยมันอาจจะมีเรื่องของ แฟนเก่านะคะ เป็นพลังงานของการคบซ้อนเข้ามานะคะ มันก็เลยทำให้ถูกนินทา อาจจะทำให้แบบเหมือนคิดมากกังวลใจหรือว่าเสื่อมเสียชื่อเสียงนะ คุณก็เลยแบบเหมือนอยู่ในโหมดที่แบบว่า เก็บตัวนะ คิดมาก แล้วก็แบบเหมือนไม่อยากเจอหน้าใครนะคะ ก็พยายามที่จะดึงสติดึงอารมณ์ของคุณนะคะ พยายามที่จะทำใจเยียวยาจิตใจตนเองนะคะ แต่เหมือนกับว่า ด้วยความที่ความรักที่คุณยังมีต่อกันเนี่ยนะคะ มันก็ทำให้แบบ เหมือนยังกลับมานะคะ ยังมีการ กลับมาพยายามอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นทั้งราชินีดาบ แล้วก็ยังมีเก้าไม้เท้ามาด้วยนะคะ ยังมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นเขาเนี่ยที่พยายามที่จะกลับมาง้องอนคุณนะคะ แล้วก็เหมือนกับ เป็นความพยายาม ครั้งสำคัญนะคะ ในการที่จะทำให้คุณเนี่ยเห็นใจเขานะคะ เขาก็พยายามที่จะสู้เพื่อคุณนะ มีการตัดสินใจที่ดีเด็ดเดี่ยวนะ แต่ว่าเหมือนกับปัญหาตรงนั้นน่ะ มันยังมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่เขาหาทางออกไม่ได้ เห็นไหมคะ เป็นเก้าไม้เท้าก็ยังขาดอีกไม้เท้าหนึ่งนะ ยังแบบไม่สามารถทำให้คู่กรณีของเขาเนี่ยได้แบบพึงพอใจแล้วก็ยอมปล่อยเขามานะคะ ตรงเนี้ยคุณก็เหมือนกับว่า เหมือนเดินออกมาอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ เป็น8ถ้วย คุณรู้สึกว่า ถ้าคุณทำไม่ได้นะ ก็อย่ามาให้ความหวังกันดีกว่านะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ <chuckles> ออกมาอีกแล้วนะคะ เหมือนชาวพิจิกก็รู้สึกว่า ฉันก็สวย ฉันก็หล่อ ฉันก็แบบมีดี ฉันก็ไม่อยากง้อใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเหมือนกับว่า ตรงเนี้ยเขาก็กลับมาง้ออีกนะคะ ไพ่ของ6ถ้วย เหมือนกับว่าเป็นพลังงานของคนรักเก่านะคะ แต่ว่าชาวพิจิกบางคนนะ อาจจะได้เจอกับคนใหม่เป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะ ถ้าไม่เป็นคนรักเก่าก็เป็นรักต่างวัยนะคะ หรือรักจากต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะคะ เขาคนนี้เนี่ยเดินทางมาหาคุณนะคะ เหมือนกับว่าในช่วงนั้นน่ะ คุณก็ยังแบบ เหมือนกับ ยังมีอารมณ์แบบว่าที่มันลบๆอะนะคะ กับความสัมพันธ์ในครั้งก่อนน่ะ เหมือนกับว่าคุณผิดหวังกับความรักในครั้งก่อน แล้วก็คุณก็เลยแบบเหมือน ค่อนข้างตัดสินใจเร็วนะคะ ในการที่จะรับความรักครั้งนี้นะคะ หรือบางทีเขาแบบเอาใจเขาดูดีมีเสน่ห์แล้วเขาเข้ามาทำให้คุณรู้สึก ดีขึ้นมากเลยนะคะ จากการที่เหมือนคุณตกหลุมดำของความเศร้า ตกอยู่ในความทุกข์ของ วังวนแห่งความรักรักซ้อนตรงนั้นนะคะ คุณก็เลยเหมือนกับว่าหลงเขาอะนะคะ หลงเขาแล้วก็เหมือนแบบ เหมือนกับตัดสินใจคบเขาด้วยระยะเวลาที่สั้นมากๆนะคะ แต่ว่า คนนี้นะคะ เขาก็เหมือนจะจริงจังกับคุณนะ เหมือนกับจะมีการพัฒนาที่จะต่อยอดไปสู่ความสัมพันธ์ตรงนี้ได้นะคะ แต่ว่า ถ้าคนนี้นะเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลเป็นชาวต่างประเทศอันนี้ก็โอเคนะคะ แต่ว่าต้องดูอาชีพที่เขาทำด้วยนะคะ อาชีพที่เขาทำแบบว่ามันสุจริตหรือเปล่านะ อาจจะมีบางคนที่แบบเหมือนทำงานเทาๆมาหรือเปล่า อันนี้ต้องระวัง นะ หรือระวังว่าตรงนี้เขาหย่าเขาอะไรกับคนรักเก่าเด็ดขาดอะไรเรียบร้อยหรือยังนะคะ แล้วถึงจะได้กลับมาเป็น10ถ้วยนะคะ มาแต่งงานมาสมหวังกันได้ในที่สุดนะ อาจารย์มองว่า บางรายอาจจะเจอเป็นคนเดียวแล้วกลับไปกลับมารักๆเลิกๆนะคะ บางรายอาจจะเจอเป็น2คนนะคะ คนแรกนี่คือเหมือนกับว่า เหมือนคบในช่วงเวลาสั้นๆนะคะ แล้วก็แบบเหมือนรู้ความจริงก็ต้องเลิกไปนะคะ แล้วก็อาจจะมาเจอกับคนใหม่เป็นรักต่างวัยรักจากต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะคะ ตรงนี้เป็นไปได้แบบ2กรณีนะค่ะ ช่วงนี้เป็น <laughs> เดือนส่งท้ายปีเก่าที่ดูแบบมีเรื่องวุ่นวายกับชาวราศีพิจิกค่อนข้างมากนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวอาจารย์ลอง ถามนิดนึงนะคะว่าคนเนี้ย ตกลงเป็นคนเก่าหรือว่าเป็นคนจากต่างถิ่นแดนไกลนะ มีราชินีเหรียญนะคะ มีแปดเหรียญนะคะ เป็น ราชินีถ้วยนะคะ คำตอบก็อาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะ แต่สิ่งที่ได้มาก็คือคนนี้ก็เป็นคนที่แบบขยันทำมาหากินนะคะ เป็นคนที่ มีความอ่อนโยนนะคะ มีความอบอุ่นนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่ามีความมั่นคงในฐานะการเงินในระดับหนึ่งเลยนะคะ เขาก็มาแสดงความเห็นใจนะคะ ปลอบโยนให้กำลังใจคุณนะคะ คุณก็เลยแบบว่าเหมือนแบบรู้สึกว่าคนนี้คือคนที่แบบ ดูแลคุณได้อะนะคะ ไปกับคุณได้นะ มันก็เลยทำให้คุณแบบเหมือนตัดสินใจเร็วในการรับความสัมพันธ์ของเขาตรงนี้นะคะ อ่ะ มาดู Devil ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตกลง Devil ตรงนี้หมายถึงอะไรยังไงกันแน่นะคะ สรุปก็ <laughs> ยังเป็นไปได้ทั้งสองกรณีนะ ไม่ว่าจะเป็นคนรักเก่านะคะ หรือคนรักใหม่ เป็น The Fool ค่ะ เป็น Temperance นะคะ เป็น ราชาดาบ Devil คนนี้น่าจะมาจากต่างถิ่นแดนไกลมาจากต่างประเทศนะคะ หรือคนเนี้ยเขาเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ เขามา เราก็เหมือนเขาจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนะคะ หรือว่าพาคุณโยกย้ายไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลด้วยก็ได้ นะ แล้วก็ ความมุ่งหวังที่เขา เดินเข้ามาหาคุณเนี่ยค่อนข้างจริงจังมากๆนะคะ หรือกับ แบบว่าแบบประมาณว่าแบบจะขอแต่งงานอะนะ Will you marry me อะไรประมาณนั้นอย่างนี้เลยนะคะ นะ สุดท้ายนะคะ อาจารย์มองว่าอาจจะมีราศีพิจิกบางท่านนะคะ ไม่ใช่ราศีพิจิกนะคะ มีนกรกฎพิจิก 3 ราศีนะคะ 3 ราศีนี้ก็นะคะ ก็อาจจะมีคนที่ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างถิ่นแดนไกล อาจจะเป็นต่างจังหวัดนะคะ ในที่ที่ไกลบ้านนะคะ กับคนคนนี้ที่เป็นคู่รัก ใหม่ของคุณก็ได้นะคะ เพราะว่าไม่อยากอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดิมอะนะคะ ต้องการการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าถ้าคุณอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดิม คุณก็ต้องเจอกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ ปัญหาความรักครั้งเก่านะ ที่คบไปแล้วก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่าเขามี คนเก่าอยู่แล้วนะคะ เป็นรักซ้อนอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนคนนี้ก็ค่อนข้างจะเข้ามาแล้วมีอำนาจเหนือคุณนะ เหมือนเขาก็ทำให้คุณใจอ่อนได้นะคะ โอเค <laughs> นะ อารมณ์เป็นอย่างนี้เลยนะคะ ชาวราศีพิจิกนะ ทีนี้เดี๋ยวอาจารย์เปิดเป็นไพ่พลังงานความรักดูสิคะว่าในเดือนนี้พลังงานความรักของชาวราศีพิจิกตรงเนี้ยไพ่จะขึ้นมาว่าอะไรนะ แต่ไพ่ความรักขึ้นมาเยอะนะ แต่มันมีความซับซ้อน ทั้งมีนกรกฎพิจิกนะคะ Letting go มันจำเป็นต้องไปอ่ะ เหมือนคุณจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต มีการโยกย้ายที่อยู่ มีการ บางคนอาจย้ายงานหรืออะไรตามแฟนใหม่หรืออะไรตรงนี้หรือเปล่านะคะ เหมือนชีวิตคุณเป็นช่วงที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอ่ะ มันต้องไปต่อละจริงๆนะคะ เพราะว่าพลังงานการเดินแยกจากนะคะ ก็ มาเยอะเลยนะคะ ทีนี้ขออีก2ใบก็ได้นะคะ ลองดูซิว่าไพ่จะบอกอะไรบ้าง Temptation นะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งความรู้สึกแบบ เสน่หานะคะ รู้สึก ฝันนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณแบบ เป็นเดือนที่คุณจะได้รับความรักนะคะ ความเสน่หาจากใครคนนี้นะคะ ถึงไม่ใช่คนเก่านะคะ ก็เป็นคนใหม่ก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนเก่าที่แบบว่าเขาจัดการกับปัญหาได้ แล้วก็มีโอกาสได้ไปต่อคุณก็ได้นะคะ โดยที่แบบอาจจะย้ายไปอยู่ที่ใหม่หรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะ Take off your mask นะคะ ถอดหน้ากากของคุณออก เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงนะคะ คุณต้องการอะไรยังไงกันแน่นะคะ ทีนี้มาดู ชุดนี้บ้างดีกว่านะคะ ลองดูซิว่าไพ่ Oracle ตรงนี้จะแนะนำอะไรให้กับคนโสดนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะ เดือนนี้ค่อนข้างเจอเรื่องราวอะไรเยอะเหมือนกันนะคะ Reflection นะคะ Winter Solstice นะคะ ค่อนข้างเป็นอะไรที่เหมือนเราเห็นภาพสะท้อนของ คนบางคนอะไรแบบนี้นะคะ เป็นอารมณ์ที่แบบว่ามีความรู้สึกเปรียบเทียบชีวิตตัวเรากับคนอื่นก็ได้นะคะ หรือรู้สึกเปรียบเทียบในเรื่องของความรัก ทำไมเราต้องเจอแบบความรักที่ซ้อนนะคะ ความรักที่แบบเขาไม่โสดมา ทำไมเหมือนต้องมาหลอกกันหรืออะไรแบบนี้นะคะ บางทีเป็นช่วงที่แบบเหมือนเราค่อนข้างคิดเยอะ ค่อนข้างเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะ บางทีก็ทำให้เรารู้สึกแบบเศร้าหรือว่ารู้สึกแย่ขึ้นมาได้ ต้องระวังความรู้สึกตรงนี้นะคะ Well bread breeze นะคะ ตรงนี้มันเป็นช่วงจังหวะนะคะ ช่วงจังหวะที่เหมือนแบบ ท่ามกลางปัญหาตรงนี้คุณเห็นจังหวะหนึ่งที่คุณจะแก้ปัญหาได้นะคะ เหมือนคุณพุ่งตัวขึ้นมา เหมือนคุณทะยานตัวขึ้นมา แล้วคุณสามารถผ่านพ้นกับปัญหาตรงนี้ไปได้นะคะ หรือว่าเป็นจังหวะที่กำลังมีปัญหาแล้วมีใครบางคนที่แบบเสนอตัวเข้ามาแล้วแก้ปัญหาแล้วจัดการปัญหาตรงนี้ได้ ที่อาจารย์บอกว่าเขาจะมาเป็นแบบ คนที่6ถ้วยไปไหนละ <laughs> นี่นะคะ 6ถ้วยนะคะ จะเข้ามาเป็นแบบตัวแก้ปัญหาของชาวมีนกรกฎพิจิกเลยนะคะ อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้ ขออีก1ใบนะคะ Release นะคะ เพราะนั้นอะไรที่มันเป็นเรื่องราวร้ายๆ อะไรที่มันไม่ดีพลังงานลบๆนะคะ ค่อยๆ ขจัดมันออกไปจากใจนะคะ ลบมันออกไปจากใจนะคะ แล้วค่อยๆผ่อนคลายกับชีวิตของเราที่เป็นชีวิตใหม่ที่มันมีสีสันนะคะ ที่เราได้เปลี่ยนแปลงตนเองนะคะ หรือว่าเราได้เลือกทางชีวิตของตนเองที่จะเป็นชีวิตใหม่ที่มันมีสีสันที่มีความสดใสเข้ามานะคะ ที่มีแสงสว่างที่เหมือนเป็นความหวัง เข้ามาในชีวิตของเราตรงนี้นะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ อาจารย์มองว่าตรงนี้นะ อาจจะเป็นเรื่องราวของใครบางคนนะคะ ที่อาจจะเหมือนเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ได้นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ลองดูนะคะว่าโชคชะตาเนี่ยกำลังจะทำให้เราเนี่ยต้องตกหลุมรักกับคนเก่านะคะ หรือไปตกหลุมรักกับคนใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าคนเก่าของคุณเนี่ยเขายังคงเป็นคู่แท้กันอยู่ คุณยังรักเขามาก ไม่ว่ายังไงตัดกันไม่ขาดนะคะ ก็อาจจะเป็นเขาคนนี้แหละที่กลับมาแล้วก็แก้ปัญหานะคะ เราก็อาจจะทำให้คนสองคนเนี่ยตัดสินใจย้ายไปอยู่ในที่แห่งใหม่นะคะ หรือไปใช้ชีวิตร่วมกันเป็น10ถ้วยก็ได้นะคะ หรือจะเป็นคนใหม่นะที่เป็นแบบ อาจจะอายุอ่อนกว่าเป็นคนต่างชาติต่างภาษานะคะ ที่เข้ามาเป็นตัวเลือกเป็นตัวช่วยให้คุณนะคะ เราก็อาจจะพาคุณไปอยู่ที่ใหม่นะ ได้แต่งงานแล้วก็แบบ มีครอบครัวที่สมบูรณ์นะคะ เหมือนกันก็ได้นะ ขึ้นอยู่กับว่าใครจะเจอเรื่องราวแบบไหนนะคะ เพราะนั้นไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแถมเป็นน้องยูนิคอร์นให้นะคะ ยูนิคอร์น มาให้คำแนะนำกับพี่ๆชาวธาตุน้ำนิดนึงนะคะ Best Friends นะคะ ในช่วงเวลาที่คุณท้อแท้นะคะ รู้สึกแย่นะ อาจารย์ว่า ไพ่ขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณเนี่ย เขาจะยังอยู่เคียงข้างคุณ คอยปลอบประโยนคุณนะคะ ปลอบโยนคุณนะคะ ไม่ให้คุณรู้สึกแย่นะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคุณยังมีคนที่รักคุณอยู่อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ชาวราศีพิจิกนะ อย่าไปเก็บตัวอยู่คนเดียวเป็นฤาษีแบบนี้นะคะ ไปหาเพื่อนสนิท ไปหาเพื่อนรักนะคะ ไปให้เขาเนี่ยกอดคุณให้คำปรึกษาคุณนะคะ คุณจะได้รู้สึกดีขึ้น แล้วก็มีความเข้มแข็งที่มากยิ่งขึ้นนะคะ Love heals fear นะ เหมือนกับ ตรงเนี้ยเป็นเดือนที่ความรักเข้ามาแบบพลังงานความรักค่อนข้างเข้ามาเยอะนะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำนะ แล้วความรักก็จะ ทำให้คุณเนี่ย เลิกกลัว เลิกกังวลต่อปัญหาอะไรต่างๆ แล้วคุณกล้าตัดสินใจนะคะ แล้วก็กล้าเปลี่ยนแปลงชีวิตตนเองนะ ถ้าใครที่จะได้ไปถึงจุดที่มีการ คอมมิตเมนต์ นะคะ ถึงการแต่งงาน การมั่นหมายแต่งงานตรงนี้นะคะ อาจารย์ก็ดีใจด้วยจริงๆนะคะ Grandparent นะคะ น้องหมาบอกว่าคนที่รักคุณเป็นห่วงคุณมีเยอะแยะมากมายนะคะ ในคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของคุณนะคะ ก็รอนะคะที่จะเห็นความสำเร็จนะคะ ความสุขของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะตัดสินใจอะไรนะคะ ก็นึกถึงคนที่อยู่ข้างหลังด้วยนะคะ เอาละค่ะ นั่นก็จะเป็นเดือนสุดท้ายเดือนธันวาคมแล้วนะคะ ก็ขออวยพรให้ชาวธาตุน้ำนะคะ ได้ผ่านพ้นเรื่องราวอะไรที่มันอาจจะเข้ามาแล้วเหมือนทำให้เรามีความทุกข์ไปสักทีนะคะ ขอให้เจอกับสิ่งดีๆนะคะ แล้วก็สามารถมีความสุขในชีวิตได้นะคะ แล้วก็ขอให้ปีต่อไปนะคะ ปี 64 ก็เป็นปีแห่งการเริ่มต้นที่ดีของชาวมีนกรกฎพิจิกเลยนะคะ ขอบคุณที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ